เบิ้งเนี่ยเด็กน้อยมาเนี่ย
คุณแม่นี่ไง
มันถ้าเบิ้งมันพุ่งมา
คุณแม่ต้นอ้อคุณแม่ต้นอ้อไงลูกคุณแม่ต้นอ้อ
ปลึบ นะ
ที่ช่วยเหลือสังคมอ่ะ
พี่ต้องเอามือออกอ่ะ
แต่
เพราะว่ามันมาหยุด
ลืมดูลูกตัวเอง มัวแต่ช่วยสังคมอยู่ ลืมดูแลลูก
ตอนนี้โดนเหี่ยวไปกับการเมืองเลย
เออใช่
น่ะเนี่ยมันย้อนรถมาด่าพี่เนี่ยน่ะ น่ะเห็นไหมล่ะ
อ่ะ
เรามัดผมให้เรียบร้อยก่อนไป
ถึงที่เท่าไหร่ ไหน
มาเข้ามาสิลูก
แล้วก็เวลามารายงานตัวนะวิธีการเข้ามาในห้องครู
เมื่อเช้ามันมาแล้วนะไอ้สองคนเนี้ย ไอ้คนเนี้ย
โอเคครูขอบคุณค่ะ
นอแล้วขออนุญาตค่ะ หนูมารายงานตัวค่ะและจะมีใบเซ็นมา
มาจากในซอยใช่ไหม
มารายงานตัวเราจะรายงานเช้าเย็น
เอาใหม่
กับครูเจนเล่นได้แต่ต้องดูจังหวะนะลูกไม่ใช่เล่นทุกเวลา
อ๋อ เอาตอนคนเผายัง พี่แจ้งตำรวจมาแล้ว
ด่า แบบเสียหายหาย
ใช่ไหม
นั่งก่อนนั่งก่อนเรื่องเป็นยังไง
หนูจะมาแจ้งความเรื่อง
อืม
หนูถูกอาฆาตถูกด่าแล้วก็เหมือนจะมาทำร้ายร่างกายเรื่องการปฏิบัติหน้าที่
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่โรงเรียนสตรีนนท์ค่ะ
ดีนนท์ เรื่องมันเป็นยังไงอ่ะ
ก็ เหตุมันเกิดวันนี้เลยนะคะ วันที่9เนี่ย ช่วง6:18หนูก็โบกรถตามปกติแล้วทีนี้ แต่มอไซค์ไม่จอดแต่นี่สองแม่ลูกเขาก็ชะงักหนู สักพักหนึ่งหนูก็ช่วยให้พ่อแม่สองคนนะแม่ลูกเดินข้ามไปแล้วหนูก็เลย พูดไปว่าอ้วนทำไมอ้วนไม่จอด เขาก็ตีโค้งกลับมาตีโค้งซิกแซกซิกแซกเข้ามาตรงกลวยที่หนูกั้น ว่ามึงอะไรของมึงตั้งนานมึงอะไรรอบแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยคือด่าหนูเยอะ หนูว่าหนูก็ปฏิบัติหน้าที่ก็หนูแค่ถามว่าทำไมไม่หยุด
เขาด่าเราว่าไง
ก็ด่าว่าตัวไว้เถอะมึงเป็นอย่างเงี้ยหลายรอบแล้ว หนูว่าไม่มีหลายรอบนะ มันคืออะไรก็คือประมาณว่าเราเรียกเขาอ้วน
อืม
อ้วนทำไมไม่หยุดก็คือประเด็นว่าหนูใช้คำพูดว่าอ้วนทำไมไม่หยุดอันนี้มันเป็นคำพูดที่ร้องถามนะหนูไม่ได้ด่าเขานะ แต่เขาอะ ตีโค้งกลับมาแล้วก็ด่าแล้วอาฆาตมึงระวังตัวไว้เถอะอะไรประมาณนี้
อืม
ทีนี้พอหลังจากเหตุมันเกิดอะเนาะหนูเก็บกลวยเสร็จ สักพักหนึ่ง8 โมงกว่าพาแม่มาในป้อม พาแม่มาเพื่อให้มาด่าเธอมาด่าเพิ่ม นั่นแหละแต่คลิปที่เข้ามาในป้อมมาหนูคิดว่าต้องไปขอที่โรงเรียนค่ะ เพราะหนูได้คลิป
เราจะดำเนินคดีเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
เพราะว่าหนูไม่มีศัตรูที่ไหนหนูก็เลยอยากจะมา
เขาด่า
อ๋อเนี่ยด่าเพราะว่า
สาเหตุ
สาเหตุมีคนข้ามสองคนแม่ลูกนะ
อ๋อ
อ่ะแล้วหนูโบกหนูใช้มือหยุด
บอก
อ่ะปุ๊บ
ไอ้มอไซค์นี่ไม่มีน้ำ
มอ พอหนูเก็บกลวยเสร็จนี่ เรียกแม่เดินเรียกแม่มาค่ะเรียกแม่มาป้อง
เดินมาหาเรื่องเลย
เดินมาหาแล้วหนูกำลังคุยโทรศัพท์กับพี่สารวัตร
ให้มันดูรักน่ารักกัน
สรรพนาม ว่าทำไมไม่หยุดเขาหาว่าหนูบูลลี่เขา มันก็เป็นใช่อย่างนั้นอีก
หาว่าอ้วนอีกฮะ
หาว่าบูลลี่
แต่ตัวมันอ้วนไหมล่ะ
อ้วน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เหมือนหมูเลยไม่มีการนอน ได้พี่0ได้ดีพี่ 081 9
ช่วยเล่าเหตุการณ์ให้หน่อยครับว่าเหตุการณ์ที่เราถูกด่าขณะปฏิบัติหน้าที่มันเป็นยังไงครับ
อ๋อก็คือหนูก็ปฏิบัติหน้าที่ทางม้าลายปกติค่ะ แล้วก็ระหว่างเกิดเหตุอ่ะ หนูก็โบกรถให้แม่ลูกเขาข้ามเพราะว่าเขาจะข้ามไปโรงเรียนปากน้ำแล้วก็รถคันนี้ไม่ยอมหยุด สักพักหนูก็เลยบอกว่าอ้วนทำไมอ้วนไม่หยุดเขาตีโค้งกลับมาเดี๋ยวมึงมาหลายรอบแล้วนะมึงอ่ะมึงระวังตัวไว้เถอะอะไรเงี้ยก็ขู่อาฆาตเรา ค่ะก็เหตุการณ์ก็คือเรามีความรู้สึกว่า เขาเป็นภัยต่อสังคมอ่ะเราอยากให้แบบ อยากให้ตำรวจกำจัดคนพวกนี้ไปให้หมดอะค่ะ
แล้วเรายังปฏิบัติหน้าที่รปภที่โรงเรียนแห่งนี้เรารู้สึกกลัวไหม
ก็รู้สึกว่า เราไม่ได้รับความคุ้มครองอะไรจากส่วนกลางเท่าไหร่เพราะว่า ตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนออกไปทำด้วยจิตอาสาค่ะ คือออกไปทำด้วยใจว่าเราอะรักเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาช่วยเด็กให้ข้ามถนนได้สะดวกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะมันจะมีเวลาช่วงเช้าชั่วโมงเร่งด่วนไม่เท่าไหร่อะค่ะช่วง6 โมงกว่าถึง7:40เราก็จะเก็บกลวยแล้วพอหลังจากนั้นบ่าย3 โมง ก็เด็กนักเรียนเลิกเรียน3:10เราก็จะเข้าไป standby อยู่ทางม้าลายเหมือนเดิม ค่ะแต่ช่วงส่วนใหญ่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเจอคนหัวร้อนคนอันธพาลส่วนมากจะเจอช่วงเช้าอะค่ะ
อยากฝากอะไรถึงคนขี่มอเตอร์ไซค์รายนี้ไหมครับ
ก็ อยากให้ตำรวจจับเขาอะค่ะว่าหนึ่งเขามีการขู่อาฆาตหนู แล้วหนูก็ไม่ได้มาทำอะไรให้เขาอะ อันนี้ค่ะ
รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจไหมเราอุตส่าห์ เป็นรปภด้วยใจรักทำด้วย จิตใจที่บริสุทธิ์อย่างนี้ครับ
ก็คือหนูอะจริงๆแล้วหนูก็ชีวิตรอพอนะคนมันก็บูลลี่อยู่แล้วดูถูกอยู่แล้วเนาะ คือ เอาง่ายๆเลยหนูมาทำตรงเนี้ย หนูทำเพราะนายเพราะว่าคนขาด ซึ่งจริงๆแล้วหนูก็ไม่เคยทำ ค่ะ หน่วยงานนะคะต้อง ดูแลคนที่เขาแบบ มีอาชีพที่ด้อยกว่าด้วยค่ะว่าให้ปกป้องเขาหน่อย อย่างนี้
เข้า ครับตรงนี้ก็ฝากถึงเจ้าหน้าที่นะให้จับมาให้ได้
อืม ครับอืม
ตีโค้งไปอย่างนี้
ไม่เป็นไร
แล้วก็มานี่
อืม
แล้วก็ด่า แบบว่ามึงเดี๋ยวมึงจะโดนเดี๋ยวมึงจะไปหลายรอบแล้วอะไรก็มาตรงนี้มาประชิดตรงนี้
ครับ
หนู ก็พูดคำหนึ่งว่า คนจะข้ามทำไมคุณไม่หยุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นั่นคือประเด็นเหมือนให้เขาอาฆาตมาหลาย นะ จุดกลาง นี่
ครับตรงนี้เลยนะครับ
เนี่ย ใช่ตรงนี้พี่จะยืนอยู่ประมาณนี้
อ๋อ ครับอืม
แล้วพี่ก็จะเอามือทำ
ครับ
จะเอามือทำนี้ แล้วก็ให้หยุด
ครับ
บอกให้หยุด
แล้วรถมอเตอร์ไซค์วิ่งมาจากทางไหนครับ
มอเตอร์ไซค์วิ่งมาทางนี้
อ๋อครับ
แล้วก็พุ่ง กิ้วไปอย่างนี้
ครับ
แล้วก็มีผู้ปกครองจอดอยู่
อืม
เขาก็ชะงักอย่างเงี้ยเขาก็ไม่กล้าข้าม
ครับ
มอเตอร์ไซค์อยู่เลนนี้เลย คือเขาไม่หยุดแต่สองคนที่เดินมาถึงตรงนี้แล้วเขาก็เอ็นก็ถอยหลังนิดนึง
สอบถามดูเลยนะครับกรณีรปภพี่ผู้หญิงอ่ะเขาถูกด่าเนี่ยในฐานะที่เราอยู่โรงเรียนนี้แล้วเขาก็มาบริหารการจราจรมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ รู้สึกว่าพี่เขาทำตามหน้าที่อะค่ะแล้ว คือตรงนี้มันเป็นเขตโรงเรียนด้วยอะค่ะแล้วสิ่งที่พี่เขาทำมันก็คือถูกต้องแล้วเพราะว่าพี่เขาแบบโบกรถเพื่อแบบให้เขาหยุดอะค่ะแต่ว่าเขาดันมาด่า ประมาณเนี้ยค่ะ
อ่ะพูดเลย ก็อย่าไปทำแบบนี้กับใครนะคะก็ จำไว้เป็นบทเรียนว่าอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกค่ะ
ครับแล้วอยากจะฝากกำลังใจอะไรถึงกับพี่รปภผู้หญิงเราไหมครับ
ก็
สู้ๆกับการทำงาน
สู้ๆนะคะ กับการทำงาน
ขอให้ทำต่อ
ขอให้ทำต่อไปเรื่อยๆไม่เหนื่อยนะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาจริงพูดไม่เก่งนะคุณแอร์ครับในฐานะที่เป็นผู้ปกครองที่มารับเด็กที่นี่บ่อยๆนะครับทุกวันก็ว่าได้กรณีเกิดเหตุที่หนุ่มขี่วินแล้วด่ารปภผู้หญิงนะครับ มีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ความรู้สึกเหรอคะคือหนูว่าเขาทำไม่ถูกเพราะว่าเด็กที่จะข้ามมารปภเขาก็ทำหน้าที่เขาถูกต้องนะคะเขาควรที่จะหยุดเพื่อให้เด็กข้ามถนนมาก่อนแต่เนี่ยเขาไม่ยอมนะคะเขาโวยวายด่าแบบว่าหยาบคายกับ ขู่ทำร้ายรปภซึ่งรปภนี่ปฏิบัติอยู่หน้าสตรีโรงเรียนเราเนี่ยค่ะเพราะว่าในฐานะหนูว่ามีลูกคนหนึ่งอ่ะหนูยังคิดว่าไม่ปลอดภัยเลยเพราะว่าถ้าเมื่อรปภอ่ะเขาสั่งว่าห้ามหยุดแล้วเขาไม่หยุดเนี่ยแล้วถ้าเกิดเป็นของลูกเราโดนอ่ะ เราก็คงจะรู้สึกที่ไม่ดีนะคะรู้สึกที่ว่าอันตรายกับเด็กกับโรงเรียนเนี่ยโรงเรียนลูกหนูมากเลย เพราะว่าผู้ชายคนนี้ก็รู้สึกว่าหลายครั้งแล้วนะคะที่ทำอย่างเงี้ยที่ไม่ยอมหยุดเนี่ยไม่ยอมหยุดตัวเองจะไปอย่างเดียว ไม่ยอมหยุดเพื่อให้เด็กข้ามอ่ะ มัน
ปกตินิสัยของพี่รปภผู้หญิงคนนี้ปฏิบัติหน้าที่เป็นอย่างไรบ้างครับ
โอ้โหแกเป็นคนที่แบบว่าจริงจังกับงานแล้วก็ ปฏิบัติงานแบบเต็มที่สำหรับเด็ก ดูแลเด็กอะค่ะดูแลเด็กดีมากเลย ความปลอดภัยอะไรเนี่ยทุกอย่างขนาดว่าเนี่ยอย่างเมื่อเช้าก่อนนี้อย่างเนี้ยที่ว่าเขาจะชนอ่ะเขายังเอาตัวเขาขวางนะคะขวางเด็กเพื่อนึกว่าคนนั้นที่จะข้ามมาไม่ยอมหยุดอ่ะเขาเอาตัวเองขวางนะคะ ขวางที่แม่จะไม่ให้ว่าถึงกับเด็กอ่ะ เนี่ยเหตุเป็นแต่เด็กแต่พูดกับรปภคนนี้ถือว่า ปฏิบัติงานแบบขังแข็งแบบ เต็มที่กับงานมากเลยค่ะดูแลเอาใจใส่เด็กดีมากเลยอ่ะ อันนี้คือพูดเนี่ยเป็นผู้ปกครองนะคะไม่ได้ว่ารู้จักกับรปภเป็นการส่วนตัวนะคะ
สุดท้ายเลยฝากอะไรถึงผู้ก่อเหตุครั้งนี้ไหมครับ
โอ้โห ถ้าเขาได้ดูอยู่อ่ะหนูคิดว่าเขาน่าจะปรับปรุงอารมณ์ปรับปรุงการที่เขาจะทำแบบนี้ถ้าเกิดสัญญาณมีอ่ะเขาขอเพื่อให้หยุดเพื่อจะให้เด็กข้ามอ่ะเขาควรน่าจะปฏิบัติตามรปภนะคะเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นนะถ้าเกิดกรณีที่ชนเด็กขึ้นมาเด็กอาจจะได้เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาอาจจะเจ็บมากกว่านี้นะคะ เขาน่าจะหยุดการกระทำอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ทำเพื่อนี้ครั้งแรกเขาทำมาหลายครั้งแล้วนะคะโอ้โหอยากให้จัดการกับบุคคลคนนี้มากเลยเพราะว่าดูแล้วเป็นคนที่อันตรายและเป็นคนที่ใจร้อนและคนที่กลางมากสำหรับกลางเนี่ยละแวกเนี้ยกลาง